สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ พี่กันหนุ่มแม่ค่ะ แล้วก็สวัสดีทางต่อๆด้วยนะคะ วันนี้มาไลฟ์กันค่ะกับประเด็นที่ ในโลกโซเชียลที่กำลังตื่นตระหนกกันนะคะ เพราะว่ามีการแชร์ในเรื่องของ เด็กที่ติดเริมค่ะ แล้วก็มีการพูดถึงว่า เด็กถูกการจูบการหอมค่ะทำให้ติดเริม วันนี้พี่กันก็ มีความรู้มาฝากนะคะ ในเรื่องของเด็กที่ ถูกจูบถูกหอมแก้มโดยผู้ใหญ่ มีโอกาสที่จะได้รับโรคอะไรบ้าง นะคะ สวัสดีค่ะ พี่พยาบาลเด็กหรือเปล่าคะ พี่เป็นพยาบาลสูติกรรมค่ะ พยาบาลแม่และเด็ก เป็นพยาบาลที่จบปริญญาโทเรื่องของผดุงครรภ์ และก็เรื่องของนมแม่ค่ะ แต่ว่าก็ให้คำแนะนำเรื่องของการเลี้ยงลูก แล้วก็เรื่องของนมแม่ การดูแลตั้งครรภ์คลอดหลังคลอดค่ะ หากคุณแม่มีประเด็นอะไรต้องการถามเนี่ยก็คือถามได้เลย สวัสดีคุณแม่สมหญิงค่ะ คือ Drama Addict เนาะที่แชร์ที่พี่กันเห็นมีคนไปแชร์เยอะๆ ทีนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่เราอะเคยเจอกันอยู่แล้วนะคะ เคยได้ข่าวอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่แล้ว ถ้าดูคอมเมนต์โพสต์พี่กันเมื่อคืนนะคะ กันน่ะลงไว้นะคะ คลิปของ Rama Channel นะคะ ปีนั้น 61 นะคะ ที่คุณหมอมาแชร์ที่ว่ามีคุณแม่มาโพสต์เรื่องว่าลูกติดเริมจากการถูกจูบ ถูกหอม อันนั้นเป็นเด็กไทยนะคะ คนไทย Rama Channel ก็ได้เอามาพูดแล้วหนหนึ่ง พี่กันก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วเมื่อวานนะคะ ที่ลง เรื่องของการติดต่อโรคเริมนะคะ วันนี้ก็แบบ จะมารวบรวมให้ละกันว่า มันไม่ใช่แค่โรคเริมค่ะทุกคนที่เด็กอาจจะติดจากแบบการจูบการหอมแก้มนะคะ ของผู้ใหญ่มันมีอีกหลายโรคทำไมถึงการจูบการหอมแก้มของคนเป็นโรคเป็น เพราะว่ามันได้รับสารคัดหลั่งค่ะ ก็คือน้ำลายนั่นเองค่ะ อย่างโรคเริมที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะคะ ที่เห็นแชร์กันนั้นนะคะ คือ 1 ติดจากน้ำลาย 2 ติดจากการสัมผัสแผลเวลาที่เป็นเริมค่ะ มันจะเป็นตุ่มน้ำใสๆ ตรงนี้ถ้าเราไปสัมผัสเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้น้องหรือว่าลูกเราเป็นเริมได้นะทุกคนนะคะ ต่อให้ไม่ได้เป็นเริมที่ปาก สมมติว่าแม่เป็นเริมหรือว่าคนเลี้ยงเป็นเริมตรงไหนของร่างกาย และเผอิญเอามือไปจับ แผลเริม แล้วมาจับแก้มเด็กจุ๊บนะคะ เด็กก็จะเป็นเริมได้ด้วยนะคะ ดังนั้นค่ะก็ต้องระวังไม่ใช่แค่แบบโอเค คุณแม่บอกว่าคุณแม่มีแผลเริมตรงอื่นอะไรเงี้ยมันก็มีเทคนิคที่จะต้องป้องกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดว่างดถ้าหายแล้วไม่ได้ต้องถึงขนาดงดหอมแก้มเด็กเลย มีคุณแม่ถามว่า คือคุณแม่เป็นเริมแล้วรักษาหายแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เป็นคุณแม่ห้ามจูบหอมแก้มลูกเลยเหรอคะ ไม่ใช่คุณแม่ยังมีสิทธิ์จูบหอมแก้มลูก ถ้าช่วงที่คุณแม่ ไม่ได้เป็น โรคเริมนะคะ หรืออาการกำเริบ อาการกำเริบเข้าใจไหมอาการกำเริบคือมีแผลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหายแล้วคืองด หายแล้วก็สามารถจูบหอมลูกได้ปกตินะคะเดี๋ยวแบบ เราเป็นโรคเริมไม่มีสิทธิ์หอมลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะนี่ก็ขอพูดเรื่องเริมก่อนนะคะ เพราะว่ากำลังเป็นข่าวอยู่เนาะสวัสดีคนที่เข้ามานะคะสวัสดีคุณอาชัยค่ะ ฝากกดหัวใจให้พี่กันนิดนึงนะคะ ทีนี้คือในเด็กอ่ะภูมิคุ้มกันต่างๆมันยังไม่แข็งแรงเวลาที่เขาเป็นเริมนะเขาจากในภาพข่าวเนี่ยคือเขาค่อนข้างเป็นเยอะและอันตรายถึงชีวิตได้ก็คือมันรุนแรงกว่าผู้ใหญ่ได้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เอาเดี๋ยวขอพูดถึงโรคเริมก่อน1เป็นเริม ถ้ารักษาหายแล้วจุ๊บหอมแก้มได้เป็นเริมให้นมแม่ได้ ไม่ต้องงดนมแม่นะคะ ถ้าขณะเป็นเริมไม่ต้องงดนมแม่แต่เราป้องกันโดยการใส่แมสนะคะ ไม่จูบหอมลูกนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะโดยเฉพาะก่อนที่เราจะให้นมหรือว่าปั๊มนมต้องล้างมือมาก่อนเพราะบางครั้งเราเผลอเอามือไปเกาแผล มันก็จะได้รับ สัมผัสแผลแล้วไปสัมผัสลูกอย่างนี้ลูกก็จะติด นะคะอันนี้ต้องระวังนะคะ ถ้าไม่อยากให้เกิดแบบนี้นะเวลาที่แม่เป็นแผลเริมเอาพลาสเตอร์หรืออะไรมาปิดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ผ้าก๊อซปิดไว้ตรงตำแหน่งเราจะได้ไม่เผลอเอามือไปโดน แล้วลูกเราก็จะได้ไม่ติดเริมจากเรานะคะเพราะยังไงเราก็ต้องยังเลี้ยงลูกนึกออกไหมเนาะ แม่หลังคลอดนอนไม่หลับปกติไหมคะ ไม่หลับแบบไหนไม่หลับแบบ ไม่หลับแบบ เครียดกังวลหรือว่าไม่หลับเฉยๆบางทีอ่ะแม่หลังคลอดเนาะทุกคนมันก็จะมีความแบบ ลูกหายใจไหม ลูกฉันยังนอนหายใจอยู่ใช่ไหมลูกไม่เป็นอะไรไหมลูกไม่หนาวใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีความกังวลอยู่ในหลายๆเรื่องทำให้หลับไม่สนิทนะคะถ้าเป็นแม่หลังคลอดปกตินะ แต่ถ้าแม่หลังคลอดที่นอนไม่หลับไม่สนใจการกินนะคะไม่สนใจตัวเองนะคะรวมถึงไม่สนใจลูกอย่างเงี้ยค่ะและหรือรวมกับอาจจะมีการ ซึมเศร้านะคะอยากฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยจะเป็นโรค ซึมเศร้าหลังคลอดนะคะอันนี้ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอนะคะ สวัสดีค่ะ teacher จูเจจูจูนะคะ เดี๋ยวเราขอพูดความรู้ก่อนเรื่องโรคอะไรบ้างที่นอกจากโรคเริมแล้วคือมันจะติดไปที่ลูกจากการจูบหอมแก้มเด็กนะคะ ที่แน่ๆเลยค่ะก็คือ RSV ก็คือโรคที่ติดทางสารคัดหลั่งในร่างกายของมนุษย์ สารคัดหลั่งก็คือน้ำลายเลือดน้ำมูกอย่างนี้ค่ะ มีที่จะอาจจะติดเลยนะคะถ้าเราให้ลูกถูกจุ๊บหอมจากคนที่เป็นโรคเนี่ยพวก RSV นะคะโดยเฉพาะช่วงการระบาดนะคะต้องระวังนะคะ โรค CS นะคะชื่อยาวมากเลยค่ะ CS นี้ค่ะเป็นโรคติดเชื้อทางผิวหนังเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะที่เกิดขึ้นได้บ่อยด้วยนะคะจะพบในเด็กแรกเกิดถึง5ปีค่ะ ตอนนี้ต้องระวังนะคะ แล้วก็เริมนะคะ เริมนี่แหละที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะ พวกหัดเยอรมันนะคะ ไข้ออกผื่นนั่นเองนะคะ อีสุกอีใสนะคะ เป็นเชื้อเฮอร์ปีนะคะ อันนี้ จะบอกว่าก็ติดได้จากการจูบการสัมผัสนั่นเองค่ะ แล้วจะทำยังไงดีคะพี่กัน ทำยังไงดีเพราะว่า เราจะป้องกันยังไงได้บ้าง เพราะบางครั้งผู้ใหญ่อะคนที่เป็นแน่นอนคือห้ามจับสัมผัสลูกเรานะคะ คนแปลกหน้าก็ไม่ได้นะคะ คนแปลกหน้านี่ก็ต้องห้ามนะคะ ห้ามมาสัมผัสลูกเรา วันนั้นพี่กันทำคลิปไปแล้วว่าพาลูกออกนอกบ้านต้องระวังอะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่า ระวังคนแปลกหน้า บางคนเอ็นดูเด็ก เอ็นดูเด็กทุกคน คือเขาอะเอ็นดูเด็ก เขาไม่ได้ประสงค์ร้ายนะคะ แต่เขาแค่มาเล่นกับเด็กแล้ว เอามือของเขามาจับ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย อย่างเงี้ยค่ะ มือเขาไม่รู้โดนอะไรมาบ้างนะคะ อันเนี้ยก็คือแบบ เป็นอะไรที่ต้องขอร้องคนที่เอ็นดูเด็กนะคะ ขอได้ไหมอย่าจับแก้มจับปากจับอะไร มีคุณแม่ inbox มาบอกว่า พาลูกออกไปข้างนอก ตอนแรกก็มาขออุ้มลูก ขออุ้มลูกไม่พอ สักพักจุ๊บอีก โอ้ยคุณแม่บอกว่าเครียดเลยนะคะ เครียดเลย จริงนะคะ เราต้องพยายามเผยแพร่แล้วก็แชร์กันไปว่า เอ็นดูเด็กก็อย่าถึงขนาดมาจุ๊บแก้มจุ๊บปากอะไรลูกคนอื่นเลยนะคะ จับอย่างดีก็ปลายเท้านะคะ จับเท้าเขาจับขาเขาอะไรอย่างเงี้ย จับมือก็ไม่อยากให้จับนะ เพราะว่าเวลาที่เราจับมือเด็กปุ๊บ เด็กก็จับมือเสร็จปุ๊บ เชื้อโรคจากผู้ใหญ่ติดมา เด็กเอามือป้ายปากปราดเข้าไป จบเลยทีเดียว ถ้าเป็นเชื้อโรคก็คือได้รับไปเต็มๆนะคะ อันนี้ก็คือก็ต้องระวังเลยนะคะ เรื่องของ การพาลูกออกนอกบ้าน ซึ่งซีเรียสนะคะ เป็นเรื่องซีเรียสในยุคนี้นะ มีโรคอีมือเท้าปาก อีพวกมือเท้าปาก ไข้หวัดใหญ่ ไวรัสตับอักเสบนะคะ ที่ติดผ่านน้ำลายด้วยอะค่ะนะคะ มาจุ๊บปากลูกเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องระวังมากๆนะคะ พวกมือเท้าปากเฮอแปงต่างๆนะคะ มีอีกนะคะ คุณแม่มีคนท่านหนึ่งมาถามกันว่า ลูกอะ ไปเด็กขวบกว่าไปเล่นสวนสาธารณะแล้วไปเจอผู้ใหญ่ค่ะ ผู้ใหญ่ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่เด็กอะไปกินน้ำของเขาที่วางอยู่ค่ะ คุณแม่เครียดมากนะคะ เราต้องระวังในเรื่องของพวกน้ำแก้วน้ำ กินน้ำของคนอื่นไม่ได้ รวมถึงการเคี้ยวข้าวป้อนเด็กหรือว่าเป่า อาหารป้อนเด็ก คือจะบอกว่ามันหมดยุคแล้วนะ เพราะเชื้อโรคมันออกมาได้เลยนะ ทางจากลมหายใจจากการเป่าอะไรเนี่ยค่ะ อันนี้ต้องระวังเลย อย่างเคสที่เด็กไปเผลอกินน้ำของคนแปลกหน้าเนี่ยก็สงสารคุณแม่มาก เพราะว่าเป็นคนแปลกหน้าจริงๆที่คุณแม่ไม่รู้จักเลย สำคัญมากคือ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรไงคะ แล้วเราจะทำยังไงดีนะคะ ก็คืออันนี้คุณแม่ถามพี่กันว่า หนูจะทำยังไง เพราะว่าแม่เครียดมากนะคะ สิ่งที่พี่กัลแนะนำคือจะบอกว่าหนึ่งก็คือเราก็ คือกินไปแล้วนะอันนี้กินไปแล้วเนาะเราก็ต้องสังเกตอาการ ลูกอ่ะมีเป็น อาการแปลกๆไหมหลังจากที่กินน้ำร่วมคนอื่นนะคะเราก็ต้องให้ลูกสังเกตนะคะแล้วก็เราต้องสังเกตลูกเสร็จแล้วเนี่ย บางอาการมันไม่ใช่ว่ากินปุ๊บมันจะแสดงเลยก็คือต้องสังเกตค่อนข้างยาวระยะยาวเนาะมันยังมีโรคอื่นๆที่ติดต่อทางน้ำลายด้วยถ้าลูกเราไปกินแก้วน้ำหรือกินน้ำร่วมกับคนอื่นหรือว่ากินอาหารจากคนอื่นเคี้ยวหรือว่ากินอาหารจากปากคนอื่นหรือการเป่าเนี่ยค่ะพวกคอตีบคอโรคหูดข้าวสุกนะคะ เยื่อหุ้มสมองอักเสบอีกนะคะคือมันมีหลายโรคมากเลยที่ติดได้นะจากน้ำลายอันนี้คือต้องระวังอ่ะให้เราสังเกตอาการใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าที่พี่กัลกังวลก็คือพวกไวรัสตับอักเสบไวรัสตับอักเสบ A นะคะที่ติดได้เลยทางการกินอาหารนะคะ ทางที่ดีคืออาจจะไปปรึกษาคุณหมอร่วมด้วยนะคะ พูดคุยคุณหมอนะคะแล้วก็สังเกตอาการน้องนะคะคุณหมอบางท่าน ถ้ารู้ว่าคนนั้นเป็นเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณหมอจะต้องเลือกที่จะตรวจถ้าคนที่เจ้าของน้ำเป็นนะคะก็อาจจะต้องเลือกตรวจอะไรเงี้ยค่ะคือไปปรึกษาคุณหมอก่อนเพื่อความสบายใจนะคะเผื่อคุณหมอจะมีวิธีการตรวจอะไรให้กับเราได้บ้างนะคะถ้าโรคมันไม่รุนแรงเราก็ไม่ได้ซีเรียสนะถ้าโรคมันรุนแรงบางทีเราก็ เครียดนะคนเป็นแม่นะคะสำหรับโรคที่ติดต่อทางน้ำลายการจูบการหอมเด็กทีนี้เราจะทำยังไงป้องกันไอ้คนที่เป็นโรคเนี่ยต้องบอกว่า เรายังพอป้องกันได้เพราะถ้าเห็นรอยแผลหรือว่าครอบครัวหรือผู้ปกครองเนี่ยเรารู้เป็นเริมอยู่เราก็จะไม่ไปจุ๊บเด็กแต่กรณีที่เราไม่รู้นะคะว่าเราไปรับเชื้อมาคุณพ่อคุณแม่อาจจะไปข้างนอกมา สัมผัสเชื้อเริมมาแล้วเอามาสัมผัสลูกในขณะที่คุณพ่อแม่ยังไม่ได้แสดงอาการค่ะ อย่างเงี้ยอันนี้คือน่ากลัว อันนี้ต้องระวังเพราะมีกรณีที่คุณแม่บอกว่าคุณแม่มาเล่าในคอมเมนต์บอกว่า เป็นลูกอ่ะเป็นเริมได้ยังไงไม่รู้ทั้งที่หนูหรือคนในครอบครัวไม่ได้เป็น นี่เลยค่ะมีโอกาสมากที่เราจับคุณพ่อคุณแม่ไปสัมผัสหรือผู้ใหญ่ที่เลี้ยงดูเด็กไปสัมผัสเชื้อโรคแล้วมาสัมผัสเด็กต่อ นะคะอันนี้คือเราจะป้องกันยังไงได้บ้างนะคะเจนก็แนะนำว่า สำหรับคนที่เป็นคนนอกแน่นอนหนึ่งก็คืองดเลยค่ะ งดการจุ๊บปาก จุ๊บมืออะไรต่างๆจุ๊บปากจุ๊บมือนะคะให้ระวัง ถ้าเป็นพ่อแม่เนี่ยกลับจากข้างนอกสิ่งที่ต้องทำคือ ล้างมือนะคะล้างมือให้สะอาดอย่างน้อยค่ะถ้าจะให้ดีคือเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะมาอุ้มลูกด้วยโดยเฉพาะถ้าเราไปทำงานกับคนหมู่มากอยู่ในสถานที่ที่คนเยอะๆหรือคุณหมอพยาบาลที่สัมผัสคนไข้อันนี้ก็ต้องอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะเหมือนช่วงโควิดเนาะพวกพยาบาลกลับไปก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อนที่จะอยู่กับลูกนะคะ อะไรอีก ถ้ามีพี่อะมีพี่ไปโรงเรียนอันนี้นะคะ ก็ต้องให้พี่นะคะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่มาอุ้มน้องหลังจากกลับโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนเป็นจะบอกว่าเชื้อโรคเยอะมากหลายโรคมากนะคะ คุณพี่อาจจะเอาเชื้อ RSV ติดเสื้อมาพอดีเพื่อนจามฟิวขี้มูกติดเสื้อมามาอุ้มน้องปุ๊บน้องได้รับเชื้อ RSV นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ต้องบอกเขาว่า คือไม่ได้ไปแสดงความรังเกียจคนโตแบบว่าเวลากลับจากโรงเรียนแล้วให้ทำเป็นรูทีนเลยว่ากลับมาปุ๊บอาบน้ำอาบท่าเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ คืออยากจะบอกทุกคนว่า ผู้ใหญ่อะค่ะรักเด็กนะคะ คนนอกอะไม่ใช่ลูกเราอย่าไปจับแก้มจุ๊บแก้มหอมแก้มจับมือลูกใครนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาตอบคำถามกันนะคะ เวลาน้องจะนอนค่ะกินนมเสร็จแล้วพลิกคว่ำ ทันทีถึงหลับปกติไหมคะน้อง1 ขวบ 1 ขวบคือคอฉันแข็งแล้วดีแล้วก็คือเขาให้นอนคว่ำได้แต่ มีประเด็นหนึ่งที่ต้องระวังก็คือกรณีที่น้องมีความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจนะคะ เด็กบางคนน่ะนอนหงายไม่ได้หายใจไม่สะดวกเขาเลยเลือกที่จะหลับในท่าคว่ำแม่ลองสังเกตดูนะคะว่าเขาสามารถหลับในท่านอนหงายไหมถ้าเขาจับเขานอนหงายแล้วเขาเหมือนหายใจไม่ออกแล้วตื่น พาไปตรวจนะคะ น้องอายุ26วันอยู่ๆทานนมน้อยลงนอนยาวเป็นมา1วัน น้อยลงคือ นอนยาวเด็ก26วัน ยังปลุก3ชั่วโมงอยู่นะยังไม่ถึง1เดือนทีนี้นะทานน้อยลงพี่ไม่แน่ใจว่ามันแบบทานน้อยลงกว่าเดิมหรือแค่ทานน้อยลงแต่ปริมาณมันปกติ ต้องลองดูนะคะถ้านอนทานน้อยแบบไม่5ชั่วโมงไม่ตื่นมากินนมอะไรอย่างเงี้ยผิดปกติแล้วนะคะอันเนี้ยไม่ได้ต้องมาตรวจ1ปีไม่ดื่มนมผงเลยค่ะกินเต้าอย่างเดียวเป็น น้องเป็นเม็ด ข้าวเป็นเม็ด ก็กินไม่เป็นฟัน3ซี่ราก2ซี่ค่ะ อาจจะเริ่มจากการปรับความหยาบยังอาจจะไม่ถึงสมมติว่าเราไม่เคยปรับมาให้เขาเลยเนี่ยเขาก็จะไม่กินนะข้าวเป็นเม็ด เราก็ต้องปรับเพิ่มขึ้นเริ่ม texture ให้มันหยาบขึ้นเรื่อยๆจะอาจจะยังไม่ถึงเป็นเม็ดแต่จริงๆแล้ว1ขวบทุกคนต้องกินให้กินข้าวเม็ดได้แล้วนะคะ ประมาณ 10-11 เดือนเนี่ยบางบ้านก็เริ่มข้าวเม็ดได้เลยนะคะ แล้วก็คุณแม่บอกว่าไม่ดื่มนมผงถ้าไม่ดื่มนมผงกินนมแม่จากเต้า สิ่งที่เราจะกังวลคือกลัวขาดแคลเซียมเนาะเราก็ให้กินอาหารที่มีแคลเซียมสูงแทนนะคะหรือกินนี้ก็ได้โยเกิร์ตน้องน่าจะกินนะมันนิ่มๆเหลวๆโยเกิร์ตนะคะลองดูนะคะ 1 เดือน 23 วันนอนเก่งไม่ค่อยตื่นมากินนม กลางคืนแม่ปลุกช่วงเดือนเต็มร้องไห้ตลอดตอนนี้ดีขึ้นเยอะค่ะอ๋อค่ะ ถ้า2 เดือนน้ำหนักดีก็ไม่ต้องปลุกทุก3แล้วนะคะ พรุ่งนี้ตรุษจีนแล้วที่บ้านงดเผากระดาษไหว้เจ้าเน้นทำบุญให้บรรพบุรุษแทนตอนนี้แม่ มีเลือดออกจมูกนิดๆอ๋อแม่อยู่เพชรบุรีใช่ไหมแม่สมหญิงพี่กันจำใช่ไหมแม่สมหญิงอยู่จังหวัดอะไรนะ โอ้เลือดออกจมูกเลยโอ้เมื่อเช้าตื่นมาพี่กันน่ะ ดูค่าฝุ่นก่อนเลยทุกครั้งที่ตื่นเนาะ ดีใจมากที่ได้เห็นสีเหลืองซึ่งไม่ได้เห็นนานแล้วค่ะ นะคะแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไงนะไม่ได้เปิดคือเปิดตอนเช้าอย่างเดียวแล้วก็ รู้สึกดีนะคะเมื่อวานคือลูกพี่ ที่อยู่โรงเรียนกำเนิดวิทย์นะเขาอยู่โรงเรียนประจำ พี่จันจ๋าคือเขาก็เสียงเปลี่ยนเลยค่ะแสบคอมากกลืนน้ำลายลำบากเลยทั้งที่เขาเป็นคนกินน้ำเยอะมาก นะคะ คือธรรมดาเครื่องกรองเคยเอาไปให้เขาแล้วรอบหนึ่งแต่เขาอะเอาขนกลับมาทุกปิดเทอมที่โรงเรียนลูกอะเขาจะต้องเคลียร์ของออกจากห้องจะมีการเปลี่ยนห้องทุกครั้งก็จะเอาของกลับ พอเปิดเทอมม.6 เนี่ยเขาไม่เอาของไปเขาไม่เอาเครื่องกรองไปพอนั้นร้องขอแม่ว่าให้เอาไปส่งนะคะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะคะอากาศเป็นแบบ แย่มากค่ะเรื่องของฝุ่นเนาะ ก็ จะทำยังไงได้บ้างนะคะสงสารลูกเราอะคือปอดเขาเล็ก อวัยวะภายในเขายังแบบ เพิ่งจะเริ่มเติบโตอะก็ต้องมารับ แบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะรับฝุ่นละอองแบบนี้เรายังเคยเติบโตในอากาศบริสุทธิ์เนาะ แต่ว่าลูกเนี่ยมาเจอแบบนี้คือสงสารเขามากๆเด็กนะคะ น้องกินนมแล้วอ้วกงอแงไม่ยอมนอนเกิดจากสาเหตุอะไรคะ ถ้าไม่มีไข้สบายดีไม่มีไอ กลับไปดูว่าเราป้อนนมมากไปไหม น้องแน่นท้องไม่สบายท้องหรือเปล่าหรือไม่ถูกกับนมที่กินไหมถ้าเป็นอย่างนี้ทุกครั้งอาจจะไม่ถูกกับนมที่กินก็เป็นได้นะคะ คลืดคลาดแบบไหนต้องไปหาหมอคะน้อง3 เดือนคลืดคลาดแต่ไม่มีไข้ไม่มีน้ำมูกคลืดคลาดหายใจอกบุ๋มหายใจลำบากนอนไม่ได้ไปหาหมอนะคะ สวัสดีคุณอาภัยค่ะ แม่หมูลีบอกว่าแสบตาแสบจมูกมาก เมื่อเช้าตื่นมาพี่กันก็เหมือนแสบจมูกแสบคอค่ะ กินน้ำแล้วรู้สึกดีขึ้นนิดนึงนะคะ คือโอ้ จะบอกว่ามันอะไรแต่ยังไม่ถึงขั้นเลือดกำเดาไหลแต่ว่าแม่ในกลุ่มแม่และเด็กระยองหลายคนก็มีแบบลูกเลือดกำเดาไหลแม่เลือดกำเดาไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกเราเหมือนฝุ่นมันอุดอยู่ตรงจมูกตลอดอะทุกคน พี่กันเป็นรู้สึกอย่างนั้นทั้งที่ ปิดบ้านสนิทเลยนะคะตอนนี้คือปิดบ้านไม่เปิดบ้านเลยนะคะ นี่ใช่อยู่เพชรบุรีจริงๆนะพี่กันจำไม่ผิดเวลาอากาศเย็นพัดลงมาจากจีนพัดฝุ่นออกไปบ้างแล้วค่ะมีมวลอากาศเย็นใช่ไหมเมื่อเช้าที่คุณสรยุทธ์รายงานเนาะก็ฟังข่าวอยู่นะคะ น้องกระตุกก่อนหลับปกติไหม ช่วงแบบกำลังหลับแบบกำลังจะเข้า แบบกำลังจะเข้าหลับสนิทนะคะคือเริ่มหลับแล้วก็ตุกโอเคแต่ถ้าช่วงเล่นอยู่แล้วก็ตุกอย่างเงี้ยชักนะคะ3 เดือนครึ่งกินนมแม่ล้วนหลับได้ปกติแต่เสียงคลืดคลาดบ่อยแหวะบ่อยด้วย ลองดูซิว่ามีเสียงแอะแอะแอะบิดตัวไปมาหรือเปล่า พุงก็กางเป็นน้ำเต้าตลอดเวลาน้ำหนักขึ้นเยอะเดือนนึงมากกว่า1 กิโลกรัมอันนี้น่าจะเป็น overfeeding นะคะคุณแม่นะคะคุณแม่กับ กรชนาพรนะคะการชนาพรเนาะ น้อง2 เดือนกินนมแม่แต่ไม่ถ่ายทุกวันปกติไหมก็ปกติค่ะถ้าอยากให้ลูกถ่ายก็แม่กินอาหารที่ทำให้แม่ถ่ายง่ายพวก น้ำผักอะไรต่างๆนะคะทางตอนพี่แกนขอหัวใจนิดนึงค่ะ เมื่อกี้ลืมขอหัวใจให้พี่แกนนิดนึงนะคะ ลูกเหนือที่กินนมแม่ เวลานอนบิดตัวไปมาตลอดการนอนแต่ไม่ลืมตาแปลว่าเขาหลับสนิทไหม หลับค่ะเด็กก็จะมีช่วงหลับลึกแล้วก็หลับฝันนะคะ นะคะโอเคนะคะ หลังคลอด 4-5 เดือนทำไมคุณแม่เป็นตกขาวบ่อยจัง ตกขาวต้องดูว่าเป็นตกขาวคัน แสบช่องคลอด ตกขาวมีกลิ่น เหม็นตกขาวที่เป็นลักษณะไม่ใช่สีขาวหรือว่าสีขาวนวลอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปตรวจดูอาจมีติดเชื้อที่ระบบ ที่ช่องคลอดคือหลังคลอดอ่ะเป็นช่วงที่ร่างกายเราแบบ ยังไม่แข็งแรงเนาะมันมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายอยู่แล้วช่องคลอดหรือว่าการเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะลองไปตรวจ เวลาที่เราหลังคลอดเนี่ย หรือผู้หญิงเราเอาจริงผู้หญิงเราทุกคนแหละเราก็ต้องดูแลให้ดีนะ เพราะว่ายิ่งอายุเยอะพี่ว่ามันมีโอกาสมากเลยที่ภูมิคุ้มกัน บริเวณหรือว่าเรียกว่าอะไร pre-probiotic บริเวณช่องคลอดเรามันน้อยลงอ่ะมันมีโอกาสที่จะเกิดการระคายเคืองแล้วก็ตกขาวได้ง่ายนะอันเนี้ยนะคะต้องลองดูด้วยนะคะบางทีร่างกายไม่แข็งแรงนะคะ เดือนนี้ขึ้นเยอะจริงค่ะกิโลกว่าๆตอนนี้3 เดือนหนักโอ้6 โล 3เลยนะคะปรับลดปริมาณลงถ้าเขาอะปรับลดปริมาณนมลงดูด้วยว่าเราอะป้อนเร็วเกินไปไหมบางทีก็ป้อนเร็วไปปุ๊บเขาก็จะกินได้เยอะเกินเวลาป้อนเนี่ยอย่ายกขวดสูงนะคะมีการดึงออกพักบ้างนะคะแล้วก็ค่อยกินใหม่เพื่อดึงเชงดึงเวลาไม่งั้นบางทีเด็กอ่ะเขาก็ดูดเขาก็ได้นมตลอดจริงๆแล้วเขาอาจจะอิ่มแล้วไงนะคะ ถ้าไม่ไหวยังอยากร้องดูดอีกเนี้ยถ้าอยากให้ดูดก็คือ3 เดือนเราสามารถใช้จุกหลอกได้นะคะ น้องกินนมแม่นะคะ ตอนนี้ครบ2เดือนแล้วน้ำหนักจะเข้า6โลแล้ว อ๋อ เด็กที่เคยมาหาพี่กันนะคะ น้องที่เคยมาหาพี่กันนะคะ โอ้โฮ ยินดีดีใจด้วยค่ะคุณแม่ คุณแม่เก่งมากๆ คุณแม่อ้อมเก่งมากๆนะคะ คือน้องกลุ่มนี้บางทีคือเดี๋ยวเขาจะต้องมีการรับการผ่าตัดต่างๆค่ะ พี่กันก็อยากให้ได้นมแม่มากๆ เพราะว่าการได้นมแม่เขาก็จะทำให้เขามีภูมิคุ้มกันเวลาผ่าตัดเนี่ยก็ลดโอกาสในการ ที่จะติดเชื้อด้วยนะคะ แล้วก็เป็นจริงๆแล้วเด็กทุกคนก็ควรจะได้รับนมแม่อยู่แล้วนะคะ ยินดีแล้วก็ดีใจด้วยค่ะแม่อ้อมขอบคุณมากที่มาส่งข่าวพี่กัน คุณแม่กรชนกพรบอกว่าน้องกินเต้าล้วน งั้นถ้าน้องกินเต้าล้วน คุณแม่จะต้องให้ลูกเนี่ยกินนมแค่ เต้าเดียว ถ้าน้องยังอยากดูดต่อให้ดูดเต้าที่เกลี้ยงแล้ว เต้าที่ดูดซ้ำเดิมที่ไม่มีน้ำนมส่วนอีกเต้านึง หมายถึงว่าถ้าแม่เป็นคนนมเยอะนะ อีกเต้านึงคือแม่ปั๊มออกนะคะ ก็คือให้ดูดเต้าที่ไม่มีน้ำนมเนี่ยค่ะนะคะ ได้แทน สมมุติว่าเขายังอยากดูดแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากได้นมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแม่ไม่อยากใช้จุกหลอกนะ แต่ถามว่าถ้ามันทำให้แม่เหนื่อยเกินไปอ่ะจุกหลอกก็ใช้ได้ในแม่เข้าเต้านะคะ หลังคลอดน้ำคาวปลายังไม่หมดเลยฉีดยาคุมแบบ3เดือนเมื่อไหร่ประจำเดือนจะมา น้ำคาวปลายังไม่หมด น้ำคาวปลาช้าสุด1เดือนนะคะคุณแม่ แล้วก็ต้องสังเกตด้วยว่าน้ำคาวปลาเนี่ย ลักษณะเป็นแบบสีเข้มขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีกลิ่นเหม็นหรือเปล่า ถ้าใช่คือผิดปกตินะคะ ทุกวันนี้ยอมเข้าเต้าแล้วค่ะ โอ้ยยินดีด้วยค่ะ วันหลังถ้ามาหาคุณหมอศัลยกรรมคือแวะมาหาพี่กันโชว์ประกันหน่อยนะ โชว์เด็กดูดเต้าประกันได้เลยนะคะ1เดือน9วันแหวะง่ายมากแทบ ทุกมื้อ มีพุ่งออกจมูกบ้าง ให้กินนมแม่จากขวดมื้อละ 1.5 ถึง 2 ออน โอเค นมไม่เยอะไป มีเข้าเต้าบ้างแต่ไม่นาน จับเลยแล้ว นอนเอียง 15 องศาตลอด ขับถ่ายปกติ มีโรคประจำตัวต่อมหมวกไตบกพร่องนะคะ ถ้าอุ้มหัวสูงหรือว่าจับเลย ทำทุกอย่างแล้ว คุณแม่อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเรื่องนี้นิดนึงนะคะ เรื่องที่แหวะทุกมื้อ น้ำหนักขึ้นดีไหม ลองดูด้วยนะคะ บางทีถ้ามันจะทำให้เป็นเรื่องของกรดไหลย้อน น้ำหนักมันก็จะไม่ค่อยขึ้น ถ้าแหวะเกือบทุกมื้อนะคะ พุ่งออกจมูกบ้าง ทีนี้แม่อาจจะลองดูว่าเขาอ่ะมีอาการเหมือนสำลักอย่างเงี้ย พุ่งออกจมูกเนี่ยตอนไหน คือเขาหลับแล้วยังไม่ได้กินนมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า บางทีเราอ่ะ อาจจะแบบ เอาขวดนมดึงออกเนาะ แล้วก็กระตุ้นให้กลืนก่อน แล้วก็ค่อยให้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้ช้าลง ดึงเวลาให้ช้าลง กำลังว่าจะเป็นกรดไหลย้อนนะคะ ลองไปดูเลยค่ะ ไปตรวจดูก่อน เพราะกรดไหลย้อนก็รักษาได้นะคะ คุณหมอมียาให้ น้อง3เดือนแม่ใกล้กลับไปทำงาน ต้องฝากคุณย่าเลี้ยง แต่คุณย่าเพิ่งเข้าคีโมรอบสุดท้ายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ช่วงนี้เลยไม่ได้ช่วยเลี้ยงน้อง แม่เลยต้องเข้าเต้าบ่อย กลายเป็นว่าน้องไม่ค่อยยอมกินขวด ป้อนให้ก็ไม่กินนะคะ ทำยังไงดี ให้คนอื่นเป็นคนป้อนแม่แพทนะคะ แม่แพทให้คนอื่นเป็นคนป้อน แล้วก็ไม่ให้เห็นแม่ ไม่ได้ยินเสียงแม่นะคะ ก็จะช่วยให้น้องยอมกินค่ะ นะคะ เด็กอะที่ปกติหรือเด็กแข็งแรงอะเขาไม่ยอมอดตายหรอกค่ะ เดี๋ยวพอแม่ไม่อยู่เขาต้องยอมกินนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้คุณย่าให้เคมีครบแล้วก็หายดีไวๆนะคะ โอเค โอ้ตายแล้วพี่กันจับอันนี้แล้วมันดังตลอดเลย โอเคนะคะ มีนัด 19 กุมภาพันธ์เดี๋ยวจะพาน้องเข้าไปหานะคะ จ้า เจอกันค่ะ1 ขวบ 6 เดือนพูดพ่อจ๋าแม่จ๋ายายจ๋าตาจ๋าหม่ำหม่ำปากเจ็บแต่ก็มีพูดต่างดาวด้วยอ่ะถือว่ายังมีการพัฒนาการด้านการพูดนะคะ ก็พยายามงดจอพูดคุยกับเขาเยอะๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ขอพูดนิดนึงพอพูดถึงจอนะคะบางคนบอกว่าให้ดูก่อน2 ขวบก็ไม่เห็นเป็นไร เห็นพูดได้ปกติ ก็โชคดีแล้วค่ะที่พูดได้ปกติ แต่การที่เราให้ลูกเขาดูบ่อยๆดูบ่อยๆ มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องพัฒนาพฤติกรรมเด็กที่เห็นชัดเลยเขาจะก้าวร้าวนะคะ ในเด็กที่ดูจอบ่อยๆ คือบางคนบอกว่าให้ดูแต่ไม่ได้ติดลูกไม่ได้ติดขบฝาให้ดูแต่ลูกไม่ติด แต่จะบอกว่ามันจะทำให้ติดเนี่ยแหละค่ะพอไม่ได้ดูเขาจะหงุดหงิดนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะถ้าใครดูแล้วลูกไม่เกิดปัญหาพี่กันก็ดีใจด้วยนะคะโอเคนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ อยากฟังเรื่องอะไรคอมเมนต์บอกพี่กันไว้ ใครยังไม่ได้กดติดตามพี่กันฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ